ป้าไหนอะเงินผม
โอ๊ย พ่อคุณป้าขอผัดเป็นพรุ่งนี้อีกทีได้ไหมจ๊ะเนี่ยป้าเพิ่งตั้งร้านนะป้ายังขายของไม่ได้เลย
ผัดอีกแล้วเหรอป้านี่มันสองสามวันแล้วนะ
ก็ช่วงเนี้ยป้าขายไม่ดีเลยอ่ะป้าก็เลยไม่มีเงินจ่ายเนี่ยรอหน่อยได้ไหม
รอหน่อยเหรอป้า รอหน่อยใช่ไหมป้า
นี่มันของทำมาหากินป้านะ
นี่ยังน้อยไปนะผมจะสั่งสอนป้าให้มากกว่านี้นะ
เฮ้ย จะเอาป้าไปไหนป้าจะเอาไว้ทำมาหากินเอาป้าไปได้ยังไงเล่า
เรื่องของป้าสิ ผมไม่สน
เอาของป้ามาก่อน หมดกัน แล้วต่อไปนี้จะเอาอะไรทำมาหากินเนี่ยคกกระสากมันยังเอาไปเลยดูสิเนี่ย
ป้า หนูว่ารอบนี้มันเอาจริงนะป้า มันเคี่ยวมากเลยเนี่ย ไม่จ่ายแค่วันสองวันมันพังร้านเลยนะป้า
ก็ถ้าป้ามีเงินหมุนน่ะป้าก็คงไม่กู้หรอกไอ้เงินนอกระบบเนี่ย
แล้วทีนี้จะเอายังไงดีล่ะป้า
ก็คงต้องหาเงินลงทุนใหม่อ่ะ หรือไม่ก็เลิกขายมันไปเลย
เลิกขาย ป้าตำอร่อยมากเลยนะป้า จะเลิกขายไม่ได้
แจงป้าตำอร่อย แต่ป้าก็ใช้หนี้นอกระบบไม่หมดสักที
นั่นน่ะสินะป้า เงินนอกระบบอ่ะกับแม่ค้าอย่างเราเนี่ยมันของคู่กันจริงๆเลยนะป้า ยังไงก็สู้ๆนะป้าหนูไปขายของต่อกันนะ
ขอบใจนะ
อ้าวป้า สนใจเซ้งร้านเหรอครับ
ทำไมถึงเซ้งอ่ะมันขายไม่ดีอ่ะพ่อหนุ่ม
อ๋อไม่ใช่ป้าคือมันอ่ะขายดีมากแต่พอดีแม่ผมป่วยอ่ะผมก็เลยจำเป็นต้องเซ้งร้านนี้เพื่อกลับไปดูแลแม่ครับ
อ๋อ
ว่าแต่ป้าสนใจไหมครับ
ป้าก็สนใจอ่ะนะ แต่ป้าไม่มีเงินทุนหรอกแล้วป้าก็ทำไม่เป็นด้วย
เอางี้ดีไหมป้า เดี๋ยวผมอ่ะจะสอนป้าทำเคฟเอง
หืม
ส่วนเรื่องเงินทุนอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกป้าไว้ป้ามาขายแล้วมีกำไรอ่ะเราค่อยแบ่งกัน
นี่พูดจริงเหรอเนี่ย
จริงสิป้างั้นพรุ่งนี้ป้ามาใหม่เลยนะ
ขอบใจนะ โอ้ย
โอ้ป้า
อ้าว
โอ้ เหนื่อยเลยหนูตามหาป้าตั้งนานเนี่ยจะไปซื้อส้มตำร้านป้าร้านป้าก็ปิด
อืม
แอบมาขายเคฟอยู่นี่นี่เอง
โหก็ร้านส้มตำป้ามันมีปัญหานิดหน่อยป้าก็เลยเลิกขายละแล้วก็มาขายเคฟเนี่ยแหละ
แต่ป้ามาขายเคฟอ่ะมันทรงไม่ได้เลยนะแบบป้ามันต้องขายส้มตำสิเพราะส้มตำป้าอร่อยมากเลย
อืมเขินนะเนี่ยขอบใจมากนะ
ค่ะ
ว่าแต่วันนี้เอาเครปไส้อะไรล่ะ
อืมเอาเคฟใส่ส้มตำได้ไหมคะ
เยอะ
ล้อเล่นงั้นหนูเอาเคฟไส้ฝอยทองลูกเกดแล้วกันค่ะ
ได้ยืนรอแป๊บนะเดี๋ยวป้าทำให้
ได้
ได้แล้วจ้ายี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
ใช่จ้า
หืมป้า อร่อยมากเลยฝีมือป้านี่ดีจริงๆเลยทำอะไรก็อร่อยป้าจะบอกอะไรให้นะแต่ถ้าเป็นไส้ส้มตำอ่ะจะเด็ดมากเลยนะป้า
อืมว่าไปเรื่อยไส้ส้มตำ
หนูไปก่อนนะบ๊ายบาย
ว่าแต่เครปไส้ส้มตำ มันทำได้เหรอวะ เมนูไม่ ไม่ปังให้มันรู้ไป เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
อ้าวป้า
เจน มาไงเนี่ย
ก็มาเยี่ยมป้านี่ เห็นว่าเปิดร้านเครปขายดิบขายดีเชียวนะ
เออเจ้าของร้านเข้าใจดีให้ป้ามาขายอ่ะไม่ต้องลงทุนกำไรแบ่งกัน
อ๋อ
อืม
ว่าแต่ว่านะป้า ป้าตำส้มตำอร่อยมากเลยนะ เฮ้ย เครปซ่อนชูนี่อะไรอะป้า
เอ็งอยากลองไหมล่ะ
ลองดิลองดิป้า
รอแป๊บ
โอเค
ได้แล้วแจง
เฮ้ยป้า นี่มาส้มตำไม่ใช่เหรอ แล้วมาซ่อนชู้ตรงไหนเนี่ย
เอา เอ็งไม่เห็นหนอส้มตำเนี่ยมันก็เหมือนชู้ไงปกติแล้วอะเครปพื้นๆทั่วๆไปเนี่ยใส่โน่นใส่นี่ใส่หมูหยองใส่ลูกเกดเห็นไหม ก็แค่แอบมีชู้เล็กๆน้อยๆเปลี่ยนจากพวกนี้มาเป็นส้มตำก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
เออ
งั้นลองกินเลยนะ
กินเลยสิอืม
อืม อร่อยมากป้า เหมือนกินส้มตำกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยอะ
จริงเหรอ
ที่สุดสุดยอดมากเลยป้าอือหือส้มตำก็อร่อยเครปก็อร่อย
นี่
เดี๋ยวหนูจะไปโพธนาให้ทั่วเลยว่าเครปซ่อนชู้ของป้าเนี่ยสุดยอด
เยี่ยมเลยแจง
เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะป้าเดี๋ยวไปโพธนาให้ไปแล้วนะป้า
เออเออเออไปเลยแจงไปเลย อ้าวไอ้แจงยังไม่จ่ายตังค์ป้าเลย เฮ้ย ไม่นึกว่าเครปซ่อนชู้เรามันจะขายดีขนาดนี้
อ้าวป้าเจอตัวจนได้เนี่ย
เฮ้ยแกหาฉันเจอได้ไงเนี่ย
ต้องเจอสิป้าไม่ว่าป้าจะอยู่ที่ไหนผมจะตามไปพังร้านป้าได้ทุกที่เลย
โอ้โห ถึงขั้นพังร้านแกเลยเหรอ เน่ฉันจะบอกอะไรให้ตอนเนี้ยฉันมีเงินจ่ายแกแล้วเว้ย
งั้นก็ดีเลยรีบจ่ายมาเลยป้าสามพันบาท
อืม เดี๋ยว เอาครกกระสากมาคืนฉันด้วยนะ
ได้ป้า
อืม
ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย วันหลังเดือดร้อนน่ะยืมผมได้เสมอนะป้าขอบใจ
ชี่ฝันไปเหอะจะยืมเงินแกไอ้หน้าเลือดไอ้หมวกกันน็อกไอ้ไอ้เลือดรีดเลือดกับโป้โอ๊ย อ้าวช็อป
ผมจะมาเอาร้านผมคืน
อะไรนะช็อปจะเอาร้านคืนแล้วช็อปจะให้ป้าไปทำอะไรอ่ะแล้วตอนนี้ร้านเครปมันก็ขายดีมากด้วยอ่ะ
อันนั้นมันก็เรื่องของป้าแต่ร้านเนี้ยมันเป็นร้านของผมผมจะเอาร้านผมคืน
ช็อปป้าขอร้องแล้วนะ
ออกไปจากร้านผมได้แล้ว
ขอโทษนะคะ อันนี้ใช่ร้านเคปซ่อนชู้ของป้าไก่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับอันเนี้ยมันร้านผม
แต่เท่าที่ฉันได้ยินมาเขาลือกันว่าเนี่ยเป็นร้านเคปซ่อนชู้ของป้าไก่นะคะ ฉันน่ะไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะเป็นใคร แต่คุณจะทำแบบนี้กับป้าเขาไม่ได้นะ
นี่มันร้านผมผมมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ งั้นได้ค่ะ ป้าคะ เดี๋ยวเราไปจดสิทธิบัตรกันนะคะ แล้วหนูจะซื้อแฟรนไชส์ต่อจากป้าเอง ต่อไปเนี้ย ใครจะได้เอาเครปซ่อนชู้อะมาขายไม่ได้ เพราะถือว่าผิดกฎหมาย
ป้าครับ ผมขอโทษครับป้า
ป้าเข้าใจช็อปนะ ป้ารู้ว่าช็อปเป็นคนดี ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะช็อปมาคงไม่ให้ป้ามาขายเครปร้านนี้ฟรีๆตั้งแต่แรกหรอกลูก ขอบคุณหนูมากนะคะ เอ่อว่าแต่หนูจะซื้อแฟรนไชส์ป้าจริงๆหรอ
เปล่าหรอกค่ะป้า หนูจะมาซื้อเครปแต่ว่าพอดีได้ยินป้าคุยกันพอดี ก็เลยอยากช่วยป้านะคะ
<laughs> เอางี้ งั้นเดี๋ยวป้าทำเครปซ่อนชูให้กิน มามาเร็วมามาช่วยช่วยกันช่วยกันอึ๊บปั๊บ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย
ป้าแค่หนูได้ยังเนี่ยเร็ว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 หนูหิวแล้วป้ามาก่อนหนูมาก่อนอย่า
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ย ร้อย
มา
ยุ่ง
เดี๋ยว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 
ก่อนนะป้าของหนูอะได้หรือยัง
ของหนูด้วยป้าเร็วเร็ว
ได้ทุกคนครับใจเย็นครับ
ได้แล้วได้แล้วป้าป้าได้เห็นเธอ
เร็วหน่อยสิ อันนี้ก็ได้แล้วจ้า
นี่ได้แล้วครับ
อร่อยจังเลยอะ
อืม
อืม อร่อยมาก
อร่อย
ไป
หมดพอดีเลย แป้งเคฟหมดแล้ววันนี้
ผมไม่คิดเลยนะว่าไอเดียป้ามันจะดีขนาดนี้งั้นเมนูหน้าเราลองมาเป็น เคฟผัดกะเพราหรือเคฟข้าวมันไก่ดีไหมป้า
เออเนาะส้มตำมันยังได้เลย เออข้างหน้าลองไหม ให้มันดังไปเลย
มัน มันดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยป้า
เออดีไปไปเก็บร้านดีกว่าเก็บร้านดีกว่าแป้งหมดแล้วเดี๋ยวจะได้กลับไปทำแป้ง
ได้ป้า
ไปไป
เช็ดให้
นี่จ้ะ จ้า ยี่ห้า ยี่ห้าห้าสิบ
เดี๋ยวฉันขอไปหยิบของเพิ่มนะจ๊ะ
จ้ะ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้า จ้ะ ตรงนี้เก้าสิบห้านะจ๊ะ เก้าสิบห้าจ้ะ พันห้าบาท
ขอบคุณจ้า
ป้าครับ เมื่อกี้ป้าลืมคิดของสองอย่างสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ป้าคิดแล้วถูกต้องแล้วจ้ะไม่ต้องกังวล คิดของพ่อหนุ่มก่อน
ไม่ลืมของน้องเขาแน่นะ
ไม่ลืมจ้า จะลืมได้ไงป้าขายของมาตั้งนานแล้ว <laughs> ของพ่อหนุ่มร้อยหนึ่งพอดีเลยจ้ะ
จ้ะ
นะจ้ะ
ป้าจ๊ะ
จ้ะ
ป้าลืมคิดอีกยี่สิบบาท ฉันเอาตังค์มาให้จ้ะ
อ๋อ ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า
อ่ะนี่ของฉัน
ร้อยหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
ป้าก็หลงหลงลืมลืมนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะแต่ก็ขอบใจนะที่เตือนป้าจ้ะ
จ้าไม่ลืมคิดของฉันแล้วนะ
จ้า
ป้า
เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
จ้ะวางเลย สี่สิบ
เอาไว้นี่นะ
จ้ะ
เอ้ยเอาป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าฉันไม่เอาอันนี้ละ เอาออกเอาออกฉันซื้ออันนี้มาแล้วฉันไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สีมันเยอะไปอันนี้ฉันก็ไม่เอา แล้วก็อันนี้ฉันก็ไม่เอาละโอ๊ยไม่เอาฉันเอาอันนี้ดีกว่า ยังไงก็ต้องมีแหละหนังยางอะเนาะ อันนี้เอามาก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ออกแทน
ร้อยหกสิบจ้ะ
ร้อยหกสิบนะจ๊ะ
จ้ะ
นี่จ้ะ
ทอนสี่สิบนะจ๊ะให้มาสองร้อย หมุนหนุนใหม่นะจ๊ะ
ได้จ้ะป้ามาทุกวันเลย
จ้า
หลานฉันต้องชอบแน่เลย ตึงตึง อันนี้ก็น่ารัก โอ้อันนี้ก็ดี ปังๆไปเลยจ้ะ เกมกด จะได้ไม่ต้องเล่นไอพง iPad เยอะ พอแล้วมั้ง ป้า มาอีกแล้วจ้า วันนี้ซื้อจุกๆเลยจ้ะ
โอ้โห พักนี้มาอุดหนุนป้าบ่อยนะจ๊ะ
ร้านป้าขายอย่างเงี้ยหนูซื้อได้ทุกวันนั่นแหละ
สามร้อยหกสิบจ้ะ
ได้จ้ะ
หยิบจุกๆไปเลยโอ้โห
นี่จ้ะสามร้อยหกสิบ
จ้ะ
มาหนูช่วยค่ะป้า
เออลืมอันนี้สองอันอ่า
อันนี้ด้วยแห ป้านี่ไปกันนะคะ
ครบจ้ะ
มีป้าแม่ค้าคอยคิดเงินผิดแบบนี้สิดี มีทางทำมาหากินแล้วเรา
นี่แม่ค้าลืมคิดของอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ดูเหมือนจะคิดไม่ครบเลยนะ
จะลืมคิดได้ยังไงคิดครบทุกชิ้นจ้ะ แม่ค้าขายตั้งแต่ผมดำจนตอนนี้ผมงอกหมดแล้วมืออาชีพมืออาชีพ
แหมมืออาชีพเกินไปอ่ะระวังจะขาดทุนนะ นี่ฉันขอบอกหน่อยเถอะฉันเคยได้ยินว่าคนแถวเนี้ยที่มาซื้อของของร้านแม่ค้าเขามาซื้อเพราะว่าแม่ค้าคิดเงินเร็วบางทีนะคิดเงินขาด คิดเงินไม่ครบอ่ะเขาเลยมาซื้อเผื่อฟุกได้ของฟรีกันทั้งนั้นแหละ
เคยได้ยินไหมข่าวลือก็คือข่าวลืออะจ้ะ อ่ะเก้าสิบจ้ะ
นี่ระวังไว้หน่อยเถอะระวังจะขาดทุนนะ
โอ้ยขอบใจนะสาดเตือนด้วยความหวังดี
จ้า
แม่ค้าจ้า
อ๋อคิดตังค์เหรอจ๊ะ
จ้า คิดตังค์หน่อยจ้า
ตังนะจ๊ะ แปดสิบจ้ะ
จ้า นี่จ้า
ตอนยี่สิบนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะมาอุดหนุนกันใหม่นะ
จ้า
อ้าวมาแล้วจ้าจ้าแม่หนูคนสวย
มาอีกแล้วจ้ะป้า รอบนี้ซื้อเยอะด้วย
โอ้โห เยอะจริงๆนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวป้าคิดเงินกันนะจ๊ะ อ่า อันนี้สามอัน ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบจ้ะ
สองร้อยแปดสิบเหรอป้า
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนูว่าไม่น่าใช่อ่ะ หนูซื้อเยอะก็จริงแต่แต่ละอย่างไม่ได้แพงเลยนะ ป้าลองเช็คก่อนนะสองร้อยแปดสิบจริงหรือเปล่า ไม่ใช่มาคิดเงินให้ฉันมั่วๆซั่วๆฉันไม่เอาด้วยหรอกนะป้า
ร้อยแปดสิบจ้ะ
ร้อยแปดสิบคิดเป็นสองร้อยแปดสิบนี่ป้าคิดเกินมาร้อยหนึ่งเลยนะแล้วฉันมาซื้อกับป้าทุกวันป้าคิดฉันเกินแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแบบนี้ฉันรับไม่ได้ป้าป้าต้องรับผิดชอบฉันเลยนะ
เออ เอางี้แล้วกันจ้ะ ร้อยแปดสิบป้าลดให้ร้อยห้าสิบแล้วกัน
ร้อยยี่สิบ
อย่าต่อเลยลดให้สามสิบแล้ว
ป้าคิดผิดอ่ะ
ร้อยห้าสิบละจ้ะนะจ๊ะมามามา ขอโทษ ผิดพลาดไปไหนจ้ะ
รอบหน้าอย่าพลาดแบบนี้อีกนะป้าเดี๋ยวฉันก็ไม่มาซื้อหรอก
คิดผิดได้ยังไงเรา
ได้ส่วนลด แถมยังได้ของแถมมาฟรีๆอีก ฉันนี่ทั้งสวยทั้งฉลาดจริงๆเลย
จำได้ว่าเอามาครึ่งโหล ทำไมมันเหลืออยู่สองอัน พักนี้ของหายบ่อยนะเนี่ย ต้องมีคนขโมยแน่ๆ เดี๋ยวจับได้นะ ของราคาไม่กี่บาทจะขโมยกันอีก อ้าวกลับมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ
จ้าพอดีเมื่อกี้ฉันลืมพวกเครื่องครัวน่ะ
รอบนี้ซื้อของเยอะเลยนะเนี่ย
แต่ฉันว่ามันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวฉันเอาออกหน่อยดีกว่าอันนี้ฉันไม่เอาอันนี้ฉันไม่เอาก็คล้ายกันเนาะอันนี้ฉันไม่เอา หยิบมาสองใบงั้นเอาใบเดียวจ้ะ
อันนี้เอาไหม
เอาจ้ะ เอานี้ด้วยดีกว่าเดี๋ยวใช้กับน้องด้วยแล้วก็ อันนี้คิดหรือยังไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจ
เอางั้นหักออกนะจ๊ะ
หักออกจ้ะหักออก
โอเค ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบจ้ะ
ได้จ้ะสี่ร้อยยี่สิบนะจ๊ะป้า
นี่สองใบนะ
มามามาเดี๋ยวหนูช่วย
สี่ร้อยยี่สิบ นี่จ้ะ ห้าร้อยเหรอจ๊ะ ทอนแปดสิบนะจ๊ะ แปดสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบจ้าขอบใจนะจ๊ะ
จ้าไปแล้วนะจ๊ะป้า
จ้า
เดี๋ยว เจ๊ผู้หญิงคนนี้มันขี้โกง
อะไรอามลูกค้าประจำเจ๊จะโกงได้ยังไงเรา
ถ้าเจ๊ไม่เชื่อนะเจ๊ลองค้นกระเป๋าดูดิ
อย่ามาพูดมั่วซั่วนะเป็นใครก็ไม่รู้ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยหลักฐานก็ไม่มี
หนูจ๊ะ ป้าขอค้นหน่อยจ้ะ
ไม่ได้คนไม่ได้ป้า
ป้าขอค้นหน่อย
โอ๊ยป้าเอามานี่นะ
นี่ยังไง ของของร้านป้า ตกลงเราเป็นขโมยเหรอขโมยมาแล้วกี่รอบเนี่ย
เห็นไหมป้าฉันบอกแล้วไม่เชื่อแล้วอีกอย่างนะของเมื่อกี้ที่ดึงออกมาว่าไม่เอาไม่เอาวางไว้ตรงเนี้ยหายไปหมดเลย
อ๋อจริงด้วยเมื่อกี้บอกของไม่เอาแล้วแอบใส่ของเข้าไปแถมป้ายังลดราคาให้อีกของที่บอกไม่เอา เอาใส่ถุงไปด้วยใช่ไหมอ๋อเป็นขโมยสองเด้งเลยนะเนี่ยขโมยแบบนี้ได้ไงอาม ช่วยป้าจับส่งตำรวจทีเดี๋ยวป้าตามไปโรงพัก
ได้ครับ
คืนแล้วจ้ะคืนหมดแล้วฉันขอโทษป้าอย่าจับฉันไปส่งตำรวจเลยนะ
อามเดี๋ยวป้าตามไป
ปล่อย
ได้ครับ ไป
ปล่อยฉัน
โอ้โห เป็นไงล่ะแม่ค้าโดนดีเข้าให้แล้วไหมล่ะ นี่ฉันมาเตือนแม่ค้าตั้งหลายรอบแล้วว่าให้ระวังระวังนี่ดูท่าแล้วขาดทุนไปเยอะเลยนะสิ
ความไม่รอบคอบของฉันเองนั่นแหละ จริงๆแล้วนะ ควรจะต้องคิดเงินให้มันรอบคอบกว่านี้ด้วยคิดขาดขาดกันเกิน แต่ก็อย่างว่าแหละ เวลาเจอเรื่องไม่ดีก็มีคนดีๆมาช่วยแบบเนี้ย ก็ขอบใจมากนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องการกดเครื่องคิดเลขของแม่ค้ากดเร็วกดรัวซะจนกดผิดกดถูกน่ะทำให้ขาดทุนด้วยแม่ค้าก็ต้องรอบคอบมากกว่านี้นะ
ฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยนะอุตส่าห์มาเตือนตั้งหลายรอบแล้ว เอาเป็นว่าซื้อของแล้วเดี๋ยวจะลดราคาพิเศษให้ละกันนะ
ขอบใจนะจ๊ะระวังระวังด้วยนะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
จ้ะ
ไปละช้อปปิ้งกันนะ